คุ้นคุ้นหน้านะเราน่ะ ได้เจอกันอีกรอบ หมอล็อตกับน้องขวัญ เจอกันครั้งแรกเสร็จหมอ
อ้าว หลับเฉยเลย เบาๆเบาๆน้องหลับอยู่เบาๆน้องหลับอยู่
ขอหลับสนิทไม่มีสิทธิ์แม้คิดจะส่ายหน้า วันนั้นขวัญยังเด็ก แต่มีทีเด็ดก็คือแกล้งหลับ แต่ก็ยังจับหนูฉีดยา เอาเป็นว่าพี่หมอขอโทษนะน้องขวัญ เกือบสี่เดือนที่ไม่ได้เจอกัน มันไวอย่างโกหก ขวัญวันนั้นของพี่หมอ โตอย่างไวใช่จริงเหรอ ส่วนเจ้าขวัญก็มองหน้าใช่ไหมวะ คนนี้รังแกเราตอนเด็กๆ คุ้นคุ้นหน้า รอบนี้พี่หมอเจอกันมีลังเล ไม่ใช่คนสนิท ก็ย่อมมีสิทธิ์เสียวนะ
พี่หมอ เดี๋ยวขวัญจะทำอะไรให้ดูนะ ไงล่ะพี่หมอ ขวัญเก่งนะ
พี่หมอไม่ตอบครับ ก็ได้แต่ยืนยิ้ม วันนี้พี่หมอมาที่บึงฉวาก มีคำแนะนำดีๆจากพี่หมอก็คือเรื่องของการปรับพฤติกรรม ก่อนแยกขวัญเข้าบ้านหลังใหม่ พี่หมอแนะนำว่าแม่แจ้ต้องเริ่มออกห่างจากน้องขวัญ ก็คงจะเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ก็ต้องทำ บทเรียนของแม่กับลูกก็เริ่มต้นขึ้นในวันนี้ครับ เหมือนน้องขวัญจะรู้นะครับดูลีลาเขาสิ ไม่ยอมเข้ากรงเลยครับ ไม่เข้าไปอ่ะแม่ ขวัญอยากอยู่ข้างนอก ขวัญอยากจะอยู่เล่นกับแม่ มันถึงเวลาแล้วนะครับน้องขวัญ เราต้องฝึกให้เคยชินนะครับ
ขวัญรักแม่นะ ขวัญอยากอยู่ใกล้ๆแม่ตลอดเวลา
ข้อนี้ใจอ่อนไม่ได้ครับพี่แจ้เข้าใจปัญหาจุดนั้นได้ดี ตัดใจ แล้วก็พาเขาเดินเข้าไป ทำแบบนี้บ่อยๆ เดี๋ยวน้องขวัญก็จะเคยชินเองครับ และจะค่อยๆปรับตัวได้ในอนาคต ถ้าบ้านหลังใหม่เสร็จ น้องขวัญก็จะมีพื้นที่ให้วิ่งเล่น กว้างขวางมากพอสมควรครับ ขอฝากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่ายก็ตามสะดวกนะครับ ดูรายละเอียดสถานที่ได้ด้านล่างคลิปนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลานะครับ ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ